บอนสีพญามุจลินท์บอนสีหายากที่หลายๆคนกำลังตามหาพญามุจลินท์เป็นลูกผสมระหว่างศรีสุภราชกับชื่นบานผสมพันธุ์โดยคุณทวีประสิทธิ์เมื่อปี 2540 และเป็นผู้ตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อปี 2542 อยู่ในตับเบ็ดเตล็ดวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบอนสีพญามุจลินท์ซึ่งเป็นบอนสีที่หายากและกำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ลักษณะของบอนสีพญามุจลินท์บอนสีพญามุจลินท์เป็นไม้เถาอิงอาศัยมีน้ำยางสีขาวใบเป็นใบเดี่ยวจ่อตรงข้ามเป็นคู่มีรูปทรงรีขอบใบหยักแบบฟันเลื่อยเส้นใบสีเขียวเข้มบอนสีพญามุจลินท์เป็นบอนสีที่มีก้านใบเป็นใบกาบก้านใบมีขนาดยาวประมาณ1เซนติเมตรจะมีดอกสีเหลืองครีมอมแดงก้านดอกย่อยจะยาวประมาณ 2.5 เซนติเมตรเรียงกันเป็นแบบซี่ร่มมีก้านช่อยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตรเมื่อกัดสีเต็มที่แล้วจะมีส่วนกลีบดอกและโคนเชื่อมกันปลายแยกเป็น5กลีบมีสีแดงพบในอินโดนีเซียและบอร์เนียวในประเทศไทยพบที่ภาคใต้ตามป่าดิบริมแม่น้ำและนี่คือเรื่องราวของบอนสีพญามุจลินท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบอนสีในครั้งต่อไปค่ะ